ถูกต้องแต่ไม่เหมาะสม พรีเมียร์ลีกชัดๆวันนี้ขอนำเสนอสรุปเรื่องดราม่าลิเวอร์พูลสั่งพักงานลูกจ้างในสโมสร เรื่องดราม่าของลิเวอร์พูลหลังสโมสรออกมาประกาศพักงานพนักงานในทีมทำให้เกิดกระแสแง่ลบจากอดีตผู้เล่นที่มองว่าการทำแบบนี้ทำให้เสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของสโมสร จากสถานการณ์ในปัจจุบันรัฐบาลอังกฤษมีมาตรการจ่ายเงินชดเชยให้กับลูกจ้างที่ไม่สามารถทำงานได้โดยลูกจ้างเหล่านี้จะได้รับเงินค่าจ้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของฐานเงินเดือนที่เคยได้รับสูงสุดไม่เกินรายละ สองพันห้าร้อย ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างนิวคาสเซิล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ นอริชซิตี้ และบอร์นมัธสั่งพักงานลูกจ้างแล้วเลือกใช้โครงการนี้ของรัฐบาล ลิเวอร์พูลเป็นทีมล่าสุดที่ทำเช่นนั้น คำแถลงของสโมสรระบุว่าสโมสรยืนยันว่าพนักงานเหล่านั้นจะได้รับเงินเดือนเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่สูญเสียโอกาสทางการเงินไป หมายความว่าพนักงานของลิเวอร์พูลที่ถูกพักงานจะยังได้เงินเต็มจำนวนตามที่เคยได้รับ ซึ่งส่วนที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่รัฐให้ สโมสรจะเป็นฝ่ายที่เติมเต็มให้เอง อย่างไรก็ตาม เมื่อมีคำแถลงการออกมา มันแบ่งออกได้เป็นสองมุม ฝ่ายหนึ่งมองว่าลิเวอร์พูลดูใจสปอร์ตที่ควักเงินของตัวเอง เพื่อให้ลูกจ้างเหล่านั้นยังได้รับเงินตามจำนวนเท่าเดิม มีเสียงชื่นชมว่า You will never walk alone มันสมกับการเป็นลิเวอร์พูล แต่ในมุมกลับกันมีคำถามเกิดขึ้นว่ามาตรการนี้มีไว้เพื่อให้ธุรกิจที่ไม่มีเงินประคับประคองตัวรักษาสุขภาพการเงิน โดยตัดงบค่าจ้างพนักงานออกไป แล้วก็ให้รัฐเข้ามาช่วยคนเหล่านี้มิใช่หรือ แล้วทำไมลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรที่มีฐานะทางการเงินดีเอามากๆลำบากจนถึงขั้นต้องทำแบบนี้ทำไมถึงต้องสั่งพักงานลูกจ้างของตัวเอง เจมมี่ การิเกอร์ไม่พอใจทีมเก่าเอามากๆ ประเด็นที่คาร่ากล่าวเอาไว้ก็คือการที่ลิเวอร์พูลทำแบบนี้มันดูแย่เกินไป และเป็นการสูญเสียความน่าเคารพต่างๆที่เคยมี เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นถึงความเห็นอกเห็นใจทุกคนมาตลอดตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของการแพร่ระบาด ขณะที่บรรดานักเตะก็มีส่วนร่วมอย่างมากกับเรื่องลดค่าจ้างนักเตะในศึกพรีเมียร์ลีก แต่หลังจากนั้นความน่าเคารพนับถือและความปรารถนาดีต่างๆที่มีกลับต้องหายไป ลิเวอร์พูลแย่มากจริงๆ เจมเม่ การิเกอร์กล่าวไว้ ฝั่งแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตผู้เล่นของหงแดงลิเวอร์พูลอีกรายถึงกับใช้คำว่าพิสดารพร้อมชี้ว่าการตัดสินใจนี้ของผู้บริหารทำให้มีแต่เรื่องลบๆตามมาอย่างแน่นอนมันพิสดารจริงๆเพราะนโยบายนี้ไม่ได้มีขึ้นเพื่อใช้กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่มีการเงินที่แข็งแกร่งผมผิดหวังสุดๆกับการตัดสินใจของลิเวอร์พูลเพราะตรงกันข้ามกับมิตรภาพและความเป็นหนึ่งเดียวที่เป็นที่ขึ้นชื่อของสโมสรโดยเฉพาะ สามสิบ ปีหลังเหตุการณ์ฮินส์โบโร ดิทมาฮามันเผยผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่ามันขัดกับคุณค่าของสโมสรที่ผมรู้จัก มันเป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่เห็นข่าวนี้ลิเวอร์พูลกำลังใช้ประโยชน์จากการพักงานลูกจ้างเรียกร้องค่าจ้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานที่ไม่ได้เป็นผู้เล่น มันไม่ใช่โครงการที่ออกมาเพื่อทำแบบนี้มันขัดกับศีลธรรมและคุณค่าของสโมสรที่ผมรู้จัก กับอดีตเด็กหงส์อีกคนอย่างสแตนคอลลิมอร์ก็พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าผมไม่รู้ว่าแฟนๆลิเวอร์พูลคนไหนจะยืนกรานว่าไม่มีอะไรน่าเกลียดไปกว่าที่สโมสรสั่งพักงานพนักงานมันเป็นอะไรที่แย่จริงๆ กระแสแง่ลบที่ออกมามันเหมือนกับว่าลิเวอร์พูลไปเอาเปรียบรัฐบาลหรือเปล่าทั้งที่ตัวเองไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนัก ยกตัวอย่างเช่นบริษัทที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศเกิดทำตามมาตรการนี้สั่งพักงานลูกจ้างเพื่อลดภาระการเงินของตัวเองแล้วไปดึงงบประมาณของภาครัฐมาช่วยตรงส่วนนี้แน่นอนบริษัทนี้ก็จะถูกกระแสวิจารณ์ในแง่ลบและมีคนไม่เห็นด้วยเป็นส่วนใหญ่เพราะตัวเองไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายขนาดนั้น ซึ่งในส่วนของแฟนบอลลิเวอร์พูลก็คงผิดหวังที่สโมสรทำอะไรที่มันขัดกับจุดยืนและภาพลักษณ์ของทีมตัวเองที่พยายามเน้นย้ำว่าคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดาย ในมุมมองของสโมสรคงเลือกทางที่ดีที่สุดมันไม่ใช่การตัดขาดไร้เยื่อใยเพียงแค่เมื่อไหร่ที่ดีขึ้นก็ค่อยกลับมาเจอกันใหม่ ลิเวอร์พูลไม่ได้ทำผิดกฎหมายเมื่อมันคือสวัสดิการจากภาครัฐที่พวกเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับ สุดท้ายแล้วการตัดสินใจของฝ่ายบริหารในครั้งนี้มันถูกต้องกับหลักการบริหารของสโมสรเพียงแต่ว่ามันไม่เหมาะสมกับช่วงเวลา ช่องพรีเมียร์ลีกชัดๆขอเน้นย้ำว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะตอกย้ำซ้ำเติมหรือสร้างข้อขัดแย้งระหว่างแฟนบอลกับสโมสรลิเวอร์พูลแต่อย่างใดเพียงแค่นำเสนออีกแง่มุมหนึ่งเท่านั้นเอง ถูกต้องแต่ไม่เหมาะสมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ